สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoMotion วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากในปี 2025 นั่นก็คือ Xiaomi UY7 รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่จากค่ายเทคโนโลยียักษ์ใหญ่จากจีน ที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการ EV อย่างต่อเนื่องโดยรุ่นนี้ถือเป็นรุ่นเรือธงที่ Xiaomi ตั้งใจออกแบบมาให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานยุคใหม่อย่างแท้จริง ทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและราคาที่เข้าถึงได้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Xiaomi UY7 มาในสไตล์ Fastback ที่เน้นความโฉบเฉี่ยว มีเส้นสายที่ลื่นไหลไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่สามารถปรับองศาได้อัตโนมัติตามทิศทางของพวงมาลัย พร้อมล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วดีไซน์ล้ำสมัยมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอากาศเพียง 0.22 เท่านั้นทำให้รถประหยัดพลังงานและวิ่งได้ไกลขึ้น ตัวรถใช้แพลตฟอร์ม EV ที่ Xiaomi พัฒนาขึ้นเองชื่อว่า X Platform ซึ่งสามารถรองรับระบบขับเคลื่อนได้หลายแบบ ทั้งแบบ RWD และ AWD ในรุ่นท็อป เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราผสมผสานกับความล้ำของเทคโนโลยีอย่างลงตัว หน้าจอกลางแบบโค้งขนาด 16.1 นิ้วรองรับการสั่งงานด้วยเสียงผ่านเซี่ยไหวรุ่นใหม่เชื่อมต่อกับระบบบ้านอัจฉริยะได้เต็มรูปแบบ และยังรองรับการอัปเดตแบบ OTA แบบต่อเนื่องพวงมาลัยเป็นแบบ D-Shape พร้อมระบบควบคุมต่างๆ แบบสัมผัส และยังมีจอ HUD แบบ AR ที่แสดงข้อมูลการขับขี่แบบเสมือนจริง ในด้านสมรรถนะ Xiaomi UY7 มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้กำลังสูงสุด 420 แรงม้าทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 3.9 วินาที และความเร็วสูงสุดล็อกไว้ที่ 210 กิโลเมตร ชั่วโมง แบตเตอรี่แบบ Solid State รุ่นใหม่ล่าสุดขนาด 86 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง 780 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน CLTC และที่น่าประทับใจคือระบบชาร์จเร็วแบบ 800V ที่สามารถชาร์จจาก 10%ไป 80%ได้ภายใน 18 นาทีเท่านั้น ความปลอดภัยก็ไม่ถูกละเลยเพราะรุ่นนี้มาพร้อมระบบ Xiaomi Pilot Pro 2.0 ที่รวมเซ็นเซอร์ LiDAR 2 ตัว กล้องรอบคัน 11 ตัว และเรดาร์คลื่นมิลลิเมตรอีก 5 ตัวรองรับระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ L3 ในประเทศจีน และยังมีระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบเตือนมุมอับขั้นสูงที่ทำงานร่วมกับ AI ได้แบบเรียลไทม์ ราคาวางจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ 1.29 ล้านบาทในจีน และคาดว่าจะมีรุ่น global วางจำหน่ายในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงปลายปี 2025 หรืออย่างช้าไม่เกินต้นปี 2026 ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ โดยเฉพาะเทคโนโลยีล้ำๆที่หาได้ยากในรถระดับเดียวกัน สุดท้ายนี้ Xiaomi UY7 ถือเป็นก้าวที่สำคัญของ Xiaomi ในตลาดยานยนต์ไฟฟ้าด้วยภาพลักษณ์ที่ชัดเจนสมรรถนะที่โดดเด่นและราคาที่จับต้องได้ถ้าคุณกำลังมองหารถ EV ที่เน้นเทคโนโลยีความแรงและดีไซน์ที่แตกต่างนี่อาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม หากชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม AutoMotion ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หากต้องการเวอร์ชั่นที่มีเสียงพากย์หรือปรับให้เหมาะกับการตัดต่อวิดีโอเพิ่มเติม แจ้งได้นะครับ